ไหนว่าจะไม่หลอกกัน สตาร์ที่ย้ายทีมภายในไม่กี่เดือนหลังบอกว่าจะอยู่กับหงส์ไปตลอด นอกจากวงการเมืองแล้ว วงการฟุตบอลก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราไม่ควรปักใจเชื่อคำพูดของใครทั้งนั้นนะคะ ง่ายๆ โดยเฉพาะจากนักเตะทีมรักของตัวเอง ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเจ็บปวดหัวใจเหมือนอย่างแฟนบอล จุดๆๆคนนี้ หลายคนคงรู้จักนะคะว่า นักเตะคนนี้อาจจะมีฉายาที่แฟนบอลหลายๆคนเรียกแตกต่างกันไป อลอัวจะขอเรียกว่า เหยินโซเลสแล้วกันเนาะ อุ้ย นะ ถ้าเรียกขนาดนี้ก็เอ่ยชื่อดีกว่าไหม นะ ซึ่งเหยินโซเลสต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนธันวาปี 2013 ก่อนที่เดือนมีนาปี 2014 เขาได้มาให้สัมภาษณ์กับ อยู่กับทีมแอนฟิลด์ต่อแน่นอน ไม่ว่าทีมจะเป็นไปยังไงก็ตาม จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์หรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าว่าอีก3เดือนต่อมาเขาก็ย้ายไปบาร์เซโลนาซะงั้น ซึ่งบางคำพูดของเขาเอง ผมเซ็นสัญญากับทีมเพราะอยากจะอยู่ที่นี่ ผมมีความสุขมากทั้งเรื่องฟุตบอลและชีวิตส่วนตัว และการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ มันไม่ใช่ประเด็น ซัวเหยินกล่าวไว้นะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกคน ซึ่งเราจะขอเรียกฉายาตามที่เราถนัดแล้วกันเนาะ ฟิลิปเป้ คูเต้ย ค่ะ คูเต้ยประสบปัญหาในการลงเล่นเป็นทีมตัวจริงอย่างสม่ำเสมอให้กับบาร์เซโลนาหลังจากที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะคะ หลายคนคงจะเข้าใจนะว่า คูเต้ยนี่เราหมายถึงใครเนาะค่ะ และแทบจะเรียกได้ว่าการที่คูเต้ยย้ายออกจากลิเวอร์พูลนี้ ซึ่งย้ายไปที่บาร์เซโลนาและแทบจะเรียกว่าการเป็นส่วนเกินของทีมนั้นก็ว่าได้เนาะ เพราะเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งปีกในระบบ 4-3-3 ของเอเนโต บัลเบเดขณะเดียวกันก็ไม่สามารถแทนที่ของอันเดรส อิเนียต้าในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้เช่นกันค่ะ และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ การขาด ครูเต้ยที่แอนฟิลด์นั้นไม่ได้ทำให้หงส์แดงคิดถึงเขาแต่ประการใดเลยนะคะ เพราะหงส์แดงในขณะนี้บอสของเราก็ได้หลอมนักเตะ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเทพ อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ฟอร์มการเล่นสกอร์นะคะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปกำลังทำผลงานได้ดีกว่าครูเต้ย และดีกว่าเขาแน่นอน จะไม่มีห้องเครื่องวัย 26 และกำลังจะลุ้นแชมป์อยู่ในขณะนี้ค่ะ และสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านั้นก็ยิ่งทำให้คำพูดของเจอร์เก้นคล็อปที่มีต่อครูเต้ยเมื่อเดือนพฤษภาคม 2017 ซึ่งมันดูน่าเศร้ามากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะบิ๊กบอสหงส์แดงไม่ต้องการขาย เพลย์เมคเกอร์ลูกรักของเขา และต้องการเห็นครูเต้ยกลายเป็นแค่ตำนานในถิ่นเมอร์ซีไซด์เท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปนั้นถูกต้องเลยทีเดียว ครูเต้ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กลายเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแล้ว และเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าแชมป์ลีก นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีถ้วยใหญ่ในยุโรปให้ไล่ล่าอีกด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นแค่นักเตะคนหนึ่งของบาร์เซโลนาและอาจจะอยู่ไม่ครบสัญญา 5 ปีครึ่งของเขาก็เป็นไปได้นะคะ หลังจากเจอร์เก้นคล็อปเราให้สัมภาษณ์ได้ไม่นาน ครูเต้ยก็ออกมาสยบกระแสย้ายทีมในการให้สัมภาษณ์กับ ค่ะให้กับสำนักข่าวบางสำนักนะคะ จะไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ ว่าผมมีสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูล ข้อสงสัย ก็จากนักข่าวเท่านั้น ครูเต้ยเสียใจกับการย้ายทีมในครั้งนี้หรือไม่น่ะหรอ เป็นแค่คำถามที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ดีอยู่แก่ใจ คล็อปไม่ได้กล่าวไว้ แต่เรารู้สึกไปเอง ความรู้สึก